ชุมชนวัดโคกยิงเทศเทศบาลตำบลดอนจันเทศบาล
เมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ย มีโยมคนหนึ่ง
ตำบลเจดีย์ชุมชนวัดม่วง
ไปทำนาอยู่ประมาณ11 ไร่
ชุมชนวัดปีสารพีราชเพชร
แล้วนี่ มาถึงก็มากราบ แล้วเอาลูกปืน 38เนี่ยมาให้6 ลูก
และชุมชนทั่วสารทิศทุกสถานที่
เราก็ถามว่าเอามาทำไม
ท่านพระอาจารย์เชียบ
บอกหลวงพ่อ เสกให้หน่อย
พระประหลัดอิสลายานพโล
จะเอาไปยิงเพี้ย เฮ้ยถามว่าแล้วมันจะตายเลย
ท่านเป็นกันเอง
เนี่ย
ใน
เราก็เอาคนเดือดร้อนมาก็เสกให้ยันหนึ่งยันกันหนูตัวนี้ก็เป็น
เจ้าหน้าที่ ตัวท่าน ปีหน้า
ภาษาโบราณเรียกว่ากันงูกันกันไรกันไร
ไปร่วมงาน
แล้วก็เป็นคาถาเขาเรียกว่าไข่เต่าคนจำ
ผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต กำหนดการผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตและคนที่
ไทยนี่ แต่ดอนไข่เต่าดอนยอ
ประชาสัมพันธ์ถึงคณะญาติโยม
วัดโบสถ์ มะขามร่ม ไทยลูกแถวนี้เร็วนี่ใช้
ท่านใดยังไม่ได้รับงานประพรม
ก็เป็นเนี่ยยันเป็นตำราโบราณนะตัวเลข
ถ้ายังทันเรียกรับและในเวลา 13:09 น.
ก็ แปลงละ1ผืน ใช่ทำ
บ่ายโมง 9 นาทีเป็นต้นไปพิธีจริงก็จะเริ่มขึ้น
สองแปลงก็2 ผืน ครับสามแปลงก็3ผืน เมื่อก่อนให้ปัก4 มุมนาสมมติแปลงหนึ่งใช้4ผืนอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้ลูกศิษย์
เราก็ทำไม่ไหว
พระอาจารย์เจี๊ยบ
ค่าใช้จ่ายเยอะก็เลยเอาแปลงละผืนก็ใช้ได้ผลเหมือนกัน
ลูกศิษย์บรมคร
อาจารย์
ใช่
ู
ก็สารพัดกันแมลงเหมือนกัน
ทั้งช่างศิษย์ปู่ทั้งลูกศิษย์พระวิษณุกรรม
ใช่กัน ใช่ก็สวรรค์
มากันเยอะมาก
โขทัย เขามาเห็นเนี่ยไม่คงอะไรเขาบอกว่ามาเห็นครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่าอ้าว
พรุ่งนี้ เชิญท่านที่
นี่ปักนาใกล้ๆนาข้าว
สักสิ่งใด
แล้วเราก็ได้
พรุ่งนี้
คุณครับ
สุขะละ สอเสือ
ครับ
สระอุ
ครับ
ขอไข่
ครับ3 1 1 7ครับ
31 ไร่
31 ไร่นะทั้งหมด41
ครับ
ปีที่แล้วก็โดนเพี้ยไป
โดนเพี้ย
ได้ข้าวมาสอง
2 เกวียน